ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อยู่ในช่วงที่ผมทำอยู่ในเวรสำนักงานพอดีเข้ารอบนะครับ ก็คิดมาว่าเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยที่ผมอยู่เวรสำนักงานเนี่ย ผมเอามะม่วงดองมากินแล้วก็ถ่ายคลิป คราวนี้ก็เลยมีความคิดว่าถ้าช่วง ที่ผมอยู่เวรเนี่ย วันไหนเนี่ยก็ จะหาของมาทานนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปลงเพื่อที่จะให้ เพื่อนๆได้ ชมได้แบ่งปันนะครับ วันนี้ก็มี นี่ครับ มีข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ มีก้อยนะครับ แล้วก็ไก่ย่าง แล้วก็ผักนะฮะ ผมเข้าไปซื้อในตลาดนะครับ ร้าน ของ คนอีสานโดยตรงเลยนะฮะ ก็อร่อยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นมื้อเย็นไปเลยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ของผมนะครับ อัปเดตอีกครั้งนะครับ รถของผมยังไม่เสร็จนะครับ ตั้งแต่กล่าวตั้งแต่คลิปก่อนแล้ว ยังไม่เสร็จต่อคิวอยู่นะครับ แต่พรุ่งนี้เนี่ย 9 โมงเนี่ยผมจะเดินทางไป ประชุมที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลา ก็ออกเดินทางจากอำเภอหลังสวนนะฮะ ก็ประมาณช่วง 9 โมง ก็ใช้เวลาในการขับรถ ประมาณ 6-7 ชั่วโมงฮะ ระยะทางจาก อำเภอหลังสวนนะครับ ไปอำเภอหาดใหญ่ ประมาณ 500 กิโลนะครับ ที่ผมใช้เวลาในการขับรถเยอะเพราะว่า ทางสายใต้ตอนนี้ ฝนมันตกครับ ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องใช้เวลาขับรถเยอะไปหน่อย เอารถน้องเข้าไปนะครับ ไปกับน้องเขาอีกคนนึง ก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมจะเริ่มประชุมจริงๆนี่คือวันที่ 31 นี่เข้าประชุมนะครับ แต่ว่าต้องไปก่อน ก็ถ้า มีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมก็ถ่ายคลิปวิดีโอ อัพขึ้นช่อง pachill studio นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่พอไปถึงจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า ผมไปประชุมทีไรเนี่ยส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปมาเที่ยว เดินเล่นอะไรพวกนี้เพราะว่าการประชุมของผมแต่ละครั้งเนี่ย บางครั้งนี่เลิกเกือบ3 ทุ่มนะครับ ดังนั้นก็อาจจะไม่มีเวลามา แต่ก็ดูก่อนนะครับ เผื่อผู้จัดใจดีเขาปล่อยเร็ว จะได้เดินเล่นแถว รอบๆโรงแรมนะครับผมไปพักที่โรงแรมที่ชื่อว่า ลีการ์เด้นนะครับ มีองุ่นเหลือที่ตู้เย็นนะครับเอามาทานด้วย ก้อยเป็นก้อยขมนะครับรสชาติดีมาก ข้าวเหนียวเขาก็หุงพอดี อร่อยครับ ลูกโดดครับ จัดไป ที่ผมเอาใบกล้วยมารองนี่ ไม่ใช่อะไรฮะ ขี้เกียจล้างจานเพราะที่สำนักงานนี่ ไม่ค่อยมีจานนะฮะ ก็เลยใบกล้วยมารอง อีกหนึ่งได้บรรยากาศ เหมือนกับกินข้าวป่าด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมยังซื้อนั่งกินที่ร้านแล้วที่ร้านคนเต็มไปหมดเลย เลย มานั่งที่สำนักงานดีกว่า แล้วคิดว่าเดี๋ยว นอนเวรในแต่ละครั้งเนี่ยผมก็จะ หาอะไรมาทานแบบนี้ครับ เพื่อที่จะได้ พูดคุย อัปเดตเรื่องราวกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้จริงๆนะครับถ้าผมมีรถเนี่ย ผมจะไปเที่ยวที่ตลาดนัดใต้เคี่ยม ที่ผมเคยรีวิวคลิปวิดีโอไว้อะครับ เพราะเขามีทุกวันอาทิตย์ เขาเห็นว่ารู้สึกว่าจะ เหงื่อแตกครับ โหระพาใบสวยมาก ซื้อข้าวเหนียวมาน้อยไปหน่อยครับ ซื้อมา10 บาท หมดแล้ว กระเทียมลูกโดดนะครับ จัดไป ผมเปิดช่อง YouTube ของผมอยู่พอดีนะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่า นี่ฮะ คลิปนี้เป็น คลิป ควงไฟเล่นๆนะ <laughs> เอาเล่นสนุกสนุก ตอนไปกางเต็นท์กับลูกชาย เดี๋ยวดาข้าวเหนียวหมดแล้วไปประชุมพรุ่งนี้ หนวดเครายังไม่ได้โกนเลยฮะ ช่วงนี้งานของผมเริ่มจะมีรายการประชุมเยอะ ต้องออกจากพื้นที่เยอะนะครับ พอประชุมกลับมาก็ ผมจะกลับมาวันที่ 3พอวันที่4วันที่5ก็จะมีการสอบโอเน็ต ผมก็ทำงานต่อเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ว่างเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์ เสาร์ที่3กับไอ้เสาร์ที่4กับเสาร์ที่5เนี่ย จะสอบโอเน็ต ของป.6 กับม.3 นะฮะ ก็เลยไม่ว่าง ไข่ครับ ที่ใช้มือเนี่ยเพราะว่าผมกินคนเดียวนะฮะไม่ได้กินกับใครดังนั้นก็เลย ใช้มือได้ ถ้ากินกับ หลายๆคนก็ต้อง มีมารยาทสักหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไร อร่อยครับก้อย คำใหญ่ๆสักคำ ข้าวเหนียวหมดแล้วครับ ยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวกินต่อ แต่ว่า ผมขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝาก กด Subscribe นะครับ ช่อง pachill Studio นะครับ ใน YouTube แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม เดี๋ยวไปหาดใหญ่ ถ้ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็ติดตามทางคลิปดู ก็ วันนี้เอาแค่นี้ครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เสียดาย ข้าวเหนียวหมด